สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทัศน์ตักศิลา แล้วก็ครูสุวิทย์นาคเกษมนะครับ ก็มาคุยเรื่องฤกษ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้
วันนี้ก็เป็นวัน จันทร์ ที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จุลศักราช หนึ่งพัน สามร้อยแปดสิบ คริสตศักราช สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ แรมแปดค่ำ เดือนยี่เดือนสองปีจอ
ครับ
นะครับก็ก็ คือบางทีบางบางที่ก็บอกอ้าวมันเข้ามาปีกุลแล้วยัง
อืม ครับ
โหราศาสตร์ไทยยังโหราศาสตร์ไทยต้องรอรอรอไป
อย่าง ครับ
เนี่ยในวันนี้ในวันแปดค่ำเนี่ยอย่างเนี้ย คือในดวงโลกเนี่ย ในดวงโลกเนี่ย
ครับ
ในวันนี้ในในวิชาสัตตเลขานุเคราะห์
ครับอ๋ออาจารย์ที่อาจารย์จะเปิดคอร์ส
อ่า อ่า อ่าเปิดคอร์สสอนเนี่ย
นะครับ วันที่เก้านี้
นะ ในวันที่เก้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
จะเปิดคอร์สสัตตเลขานุเคราะห์เป็นวิชาที่สามารถมาหาดาวว่าดาวอะไรมันมันจะดีในช่วงไหนวันไหนบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องดาวเรื่องความมีโชคมีลาภอะไรต่างแบบไหนอะไรยังไงเราก็ใช้ตรงนั้นได้
อืมครับ ครับ อืม แล้วก็ แล้วก็เป็นวิชาที่หาโรคภัยไข้เจ็บของเราได้ด้วยนะครับ
ถูก คือเป็นวิชาที่เอามาดูเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วดูในดวงเมืองดวงโลก
อืม ครับ
นะนับในปีนี้ ถ้ามองไปที่นพเคราะห์เราจะเห็น
ครับ
เราเห็นว่าดาวเกตเก้า ลงมาเป็นประ
โอ้ ครับ
ดาวเกตเป็นประแสดงผล ถึงในเรื่องในเรื่องของวิธีคิด
แสดงผล อ๋อ
ความคิด
ครับ
ความวุ่นวายทางภาวะจิตใจของคน
ในในในโลก
โดยทั่วไป ในโลกเลยแล้วและในเมืองไทยเราก็เห็นชัดๆจะเห็นชัดเลยว่าแล้วยิ่งในเดือนนี้ด้วยนะ
อืม ครับ
ในเดือนสองนี้ด้วย มัน ดาวสองดาวจันทร์กับดาวเกตลงมาเป็นประทั้งคู่
อืม ครับ
คนเนี่ยมีโอกาสที่จะมี
จิตใจที่ไขว้เขว
พูดอะไร ด้วยหนึ่ง
แบบ
จินตนาการก็เพี้ยนไปหมด
อืม
วิธีคิดอะไรก็ผิดเพี้ยนไปหมด
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว
คือเป็นดอกบัวไปหมดเลย
ครับ
คือไอ้เรื่องคิดดีๆไม่มี
อืม คิดแบบชั่วร้ายคิดแบบใจร้ายกัน
คิดชั่วร้ายเลยออกออกแนวชั่วแล้วมีโอกาสที่ว่าถ้าดวงใครไปสัมพันธ์กับตรงนั้นพอดีเลย
อืม
กูระวัง
ครับ
เกือบจะต้องเสียโฉม
โอ้
อ่านี่นี่เป็นหลักวิชานี้มันถ่ายได้
มี อืมครับ
ถ่ายได้เสียโฉมหรือเปล่า
อืม
อืม แล้วแล้วในในในเดือนนี้ถ้าใครมาเกิดในเดือนสองเดือนยี่ด้วยเนี่ยนะแล้วเป็นคนปีจอปีเถาะนะ
ครับ
ขอฝากให้ว่าคุณไปตรวจ หลอดเลือด
อืมครับ
และปอด ระวังไว้
อืมจะเป็นก้อนเนื้อก้อนอะไร
เป็นก้อนเนื้อเส้นโลหิตหลอดเลือดอุดตันหรือเปล่าอย่างนี้
อืมต้องทำใบพงใบพาสกัน
เออ
อืมครับ
แล้วยิ่งมามาเกิดในช่วงนี้ก็เสร็จเลยที่วันจันทร์ด้วยเนี่ยนะเดือนสองด้วยนะ
ครับ โอ้โห
ไปเลยนะ
ครับ ครับมีโอกาสเสียชีวิตสูง
มีโอกาสรู้ มีโอกาส
ครับ
มีโอกาส เละตุ้มเป๊ะแต่
อืม
แต่เด็กที่เกิดวันนี้ อ่า
ครับ
ไม่ใช่ของเสีย
อืม
กลายเป็นของดี
ครับ
ในอนาคตโตขึ้นซื้อลอตเตอรี่ถูกไหมหนึ่ง
โอ้โห
อ่า
แน่นอนครับ
มีโอกาสถูกไหมหนึ่งนะเพราะอะไรเพราะตำแหน่งดาวเสาร์กับดาวราหูขึ้นไปเป็นมหาอุดทั้งคู่
อืม โอ้
เออเห็นไหม แต
ดีเลยครั่บ
แต่ไอ้ไอ้ดาวเกตเก้าเนี่ยมัน
<laughs> มันไม่ให้คุณนะครับ
มันไม่ดีเออคิดอะไรสับสนวุ่นวายไอ้ข่าวทั้งหลายเนี่ยฆ่ากันนู่นนู่นนี่เนี่ยมันมันเหตุผลมาจากตรงนี้
อืม อืมดาวมันกระทำไม่ดีใช่ไหมดาวมันอยู่ตำแหน่งไม่ดี
เออนะเออ มันทำให้มันทำให้ความว้าวุ่นทางใจมันเกิดขึ้น
อ๋อครับ
มันก็ ไม่ไหวแล้ว
ครับถ้าใครแบบว่าทำบุญกุศลมาน้อยก็ก็อาจจะแบบผิดเพี้ยนไปได้ใช่ไหมครับ
เออ คือในวันแปดค่ำ ห้ามให้เลิกโดยเด็ดขาดเด็ดขาดอีกแล้ว
อ๋อ วันนี้เขาก็เป็นวันที่ห้ามให้เลิกด้วย
ห้ามห้ามแปดค่ำคือแปดค่ำเนี่ยมันเป็นวันพระ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คือวันพระเนี่ยเป็นวันที่ตำแหน่งดาวไม่ดี
ครับจริงๆแล้วคือเขาก็บอกว่าห้ามให้เลิกอยู่แล้ว
อืมห้ามคือวันพระเนี่ยเขาไม่ให้เลิกกันหรอก
ครับ
แล้วนี่เป็นเป็นพระวันพระกลางเดือน
อืมครับ
เนี่ย ตำแหน่งดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์
ครับ
ทำมุม เก้าสิบองศาต่อกัน
อ๋อทำบุญเก้าสิบองศาใส่กันเลย
คือพระพุทธองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านอนุญาตให้ ท่านได้ได้กำหนดเอาไว้ว่าวันพระเนี่ยอยู่สวดมนต์อยู่กับบ้านอย่าเที่ยวไปซ่าไป
ครับ อืมอย่าอย่าไปออกไปข้างนอกไปเที่ยวเตะอะไรไม่ดี
ออกไปไหนไป เดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวมีอะไรเนี่ยเกี่ยวกับอะไรอะไรนั่นก็ให้ระมัดระวังไว้
ครับ ครับโบราณเขาก็เคยพูดไว้แปดค่ำอย่าออกไปไหน
เออ เราจะออกไปไหน
ครับมันไม่ดี
เนี่ย เอาเนี่ยเล่าให้ฟังสังเกตนะ
ครับ
คนที่ดังๆเนี่ยสองท่าน
ครับ
สุรพลสมบัติเจริญ
ครับ
ตายในวันแรมแปดค่ำ
โอ้ ครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งตายสูง
อ๋อ
ขึ้นแปดค่ำ
อืม
มิตรชัยบัญชา
อ๋อขึ้นแปดค่ำด้วย
ขึ้นแปดค่ำไปตกจากบนลงมาไป
ตกตกแค่ที่สูงมาโอ้
ไปตกจากบนลงมาข้างขึ้นไปตกขึ้นไปไปตก
อ๋อ
แปดค่ำนี่นี่เป็นข้อสังเกตใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืมครับ
วันแปดค่ำเนี่ย เป็นวันที่เรียกว่าน้ำทรง
อ๋อน้ำ
การที่ดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์ทำมุมเก้าสิบองศาต่อกันเนี่ย
ครับ
มันดึงให้ระดับน้ำนิ่ง
นิ่งไม่ไหลไม่อะไรนิ่งเลยใช่ไหมครับ
นะจะนิ่งจะนิ่ง คือนิ่งนิ่งอยู่นิ่งนิ่งเพราะเลยให้จะอยู่นิ่งนิ่งแต่มันอันตรายมันคือมันอยู่ในองศาที่ไม่ดี
แต่อันตรายใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปอะไรกับมัน
ครับ
อย่าไปซ่าอย่าไปทำไอ้นู่นนี่งานมงคลอย่าไปยุ่งเขา
อืม
สวดมนต์อยู่กับบ้านนะดีแล้วอมิตรพุทธอมิตรพุทธ
ครับ นอนนอนนอนกอดเมียอยู่กับบ้านดีกว่าใช่ไหมครับเดี๋ยว
นึก ทำไมมีเมียจะยุ่งเลย
<laughs> ไม่มีเมียก็ว้าเหวครับ
เออครูไม่มีเลยก็จะทำยังไง
มาซดเบียร์ครับ
ตกรถเบียร์เลยอย่างนั้นละ วันพระวันโกนไม่รู้เรื่องกินหมดแล้ว
<laughs>
แต่ ไม่ใช่จะร้ายไปทั้งสิ้น
อ๋อก็มี
มันยังมีช่วงเวลาที่จะให้ลาภแล้วมันลาภไปเกี่ยวกับอะไร
อืม ครับ
เออ นะ
ดาวดวงไหนมาเด่น
ไปเกี่ยวกับดาวไปเกี่ยวกับดาวเจ็ดดาวเสาร์นะ
โอ้ดาวเสาร์เด่นนะครับวันนี้
นี่ คุณไม่ทำการมงคลแต่คุณก็ปลูกต้นมงต้นไม้อะไรได้นะ
อ่าไม่เกี่ยวกับงานมงคลการปลูกต้นไม้
ไม่เกี่ยวนะไม่การมงคล
<laughs> ครับ
คุณจะไปเจรจาทำค้าขายเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรอะไรก็ได้
อืมในวันนี้ดีเลยใช่ไหมครับอืม
ดีเลย นะ
ดาวเจ็ดนะครับ
นะดาวเจ็ดนะที่และดาวเจ็ดนี่ยังหมายถึงการเป็นผู้นำคนด้วยนะ
ดาวเจ็ด ครับ อืมครับ
เห็นไหม คือพูดไงว่าอาจจะมีใครเขาเชิญให้คุณเป็นเป็นประธาน
อ่าไปได้ได้เป็นเกียรติ
เออเป็น ไม่เป็นเป็นประธานพระป่า
<laughs> เป็นเกียรติไงครับเป็นเกียรติช่วยร่วมทำบุญครับทำบุญกัน
ในเวลาได้ลาภ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็โอเคก็ว่ากันไปมันสนุกสนาน
แล้วแล้วแล้วช่วงเวลาไหนครับอาจารย์ครับที่ว่า
ก็ช่วงเวลาเนี่ยเจ็ดเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนี่แหละมันเป็นยามลาพังยามลาพัง
โมงครึ่ง อ๋อ ลายามลาพังอืมเป็นยามดีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
นี่ เป็นยามดี เอ่อเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการมีลาภ
นะครับ อืมครับ
แต่นี้มีลาภอะไร เป็นดาวเจ็ดมีคนเขาอาจจะให้ผักมากิน
<laughs> ได้เป็นพืชผักผลไม้
ผักผลไม้
<laughs> ครับ
หรือพืชผลทางการเกษตร
ครับ
เออ นะฮะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ
ครับ
มัน ก็ดูมันยังมีดาวที่ดีดีๆนะในเวลาต่างๆวันนี้มันก็เยอะหน่อยก็พูดไปจะเยอะหน่อย
ครับ ครับ
ในเวลาที่จะหาความสุข จาก จากช่วงเวลาต่างๆมันก็จะมีคือ
ครับ
ในเวลาสิบ นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยง
อืมครับสิบโมงแก่ๆครับ
สิบโมงถึงเที่ยง
ครับ
สิบโมงครึ่งถึงเที่ยง
ครับ
นะ ดาวที่ดีก็คือ ดาวอาทิตย์
อ๋อดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ดาวหนึ่ง ดาวอาทิตย์หนึ่งก็จะดูดีตรงนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่อง อาจจะได้รับเกียรติอะไรกับใครจะเป็นผู้นำผู้นำ
อ๋อ ยศตำแหน่ง
คือในเรื่องของของความสุขเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปซื้อทองซื้อทองอะไรเอ
ครับ ครับ อ่าใช่ครับได้อาจจะมีคนเอาทองมาให้
อ อ่า หรือหรือ ช่วงเวลานั้นทองอาจจะขึ้น
อ๋อ
อ่านะ
ครับ
เราไปซื้อทองก็
ก็ใกล้ปีใกล้ตรุษจีนแล้วด้วย
ใกล้ตรุษจีนแล้วด้วยทองอาจจะขึ้น
โอ้ ครับ
อย่างเงี้ยใครใครที่ ไป พูดง่ายลงทุนกับทองคำน่าจะดี
อืมก็อาจจะได้เงินจากทองนะครับ
อ่าน่าจะดีอ่าอย่างเงี้ย สำหรับคนวันอาทิตย์ด้วยนะ
โอ้ดีสำหรับคนอาทิตย์ด้วยอ๋อดาวหนึ่งอ๋อคนอาทิตย์
เออใช่ไหมเพราะดาวหนึ่งนะดาวหนึ่งดาวอาทิตย์ไงถ้าคุณเป็นคนวันอาทิตย์คุณจะไปซื้อทองคำอ่าตอนนั้นคุณอาจจะหมายถึงคุณไปขายทองคำคุณได้ราคาอะไรเงี้ย
อืมอ๋อจะว่าเก็บตุนทองไว้อ่าก็ไปขายได้ราคาเล่นเทรดทองไว้ก็จะได้กำไร
อ่า นี่แล้ววันนี้ถามอีก
ครับ
ในเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปถึงสิบห้านาฬิกา
อืมครับ
สำหรับคนวันพุธ
อ๋ออันนี้สำหรับเด่นสำหรับคนวันพุธ
ดาวพุธจะเด่นขึ้นมา
โอ้ดาวพุธสี่เนี่ยครับ
คือคุณไปเจรจาธุรกิจการค้า
อืม
หรือพูดง่ายๆว่าไปประมูลงานนะ
อ๋อเรียกว่าประมูลงานแข่งขัน
แข่งแข่งขันนะทำทำธุรกิจแข่งกันนะ
อ่า
ดาวพุธนะ
คนวันพุธด้วย
คนวันพุธคนวันพุธหรือคนวันอะไรที่ที่ดีกับดาวพุธอ่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นวันวันจันทร์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เป็นวันจันทร์อยู่ด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยคนวันจันทร์เนี่ย คุณไปประมูลงานเนี่ยแข่งกับเขาเนี่ยเจรจาทำธุรกิจเนี่ยเซ็นเซ็นสัญญาสัญญาอะไรได้เลยช่วงเวลานั้น
ยังไง ดี จะดีเลยใช่ไหมครับ
เออเขาเรียกว่ายามชัยยามชนะเลยเอ้
โอ จะมีการแข่งขันก็ชนะ
อ ชนะเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมครับ ครับ
ในในดีมีร้ายในร้ายมีดีใช่ไหมมันก็มีช่วงเวลาของมัน
ครับ ครับ
วันถ้าไอ้ตรงนี้เราอ่านมาเจ็ดคลิปเราเราก็จะพูดไปให้มันหมดในวันในในคลิปที่เจ็ด
อ๋อครับ
เออท่านที่
แถมให้แถมให้
ท่านติดตามท่านที่ติดตามก็จะได้ของแถมในวันในวันช่วงที่เราพูดถึงเจ็ดวันเนี่ยโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ขอกราบลาไปก่อนช่วยกันนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนนะครับ
ครั้งหลังนี่อันอันตรงนี้ก็คือ พูดให้ยาวหน่อย
<laughs> แถมแถมให้
แถมแถมให้นะแล้ววันนี้ขอกราบลาไปก่อน
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ